หนังสือเสียงร้อยประโยคเนรมิตชีวิตลูก เพราะอำนาจวาจาสิทธิ์จากพ่อแม่สรรสร้างสิ่งดีให้เกิดขึ้นกับลูกได้ดั่งใจนึก อำนาจของภาษา ในบทนี้เรามารู้จักอำนาจของภาษากันค่ะ หนึ่ง ภาษาส่งผลต่อการเรียนรู้ ในวัยขวบครึ่งถึงสองขวบ เด็กๆทุกคนจะเริ่มมีพัฒนาการทางภาษา เริ่มพูดสื่อสารได้ครั้งแรก จะเห็นได้ว่าหากลูกเราพูดช้าหรือมีพัฒนาการทางภาษาล่าช้า คุณหมอจะไม่นิ่งนอนใจ ต้องหาทางกระตุ้นให้เหมาะสม เพราะภาษาคือประตูสู่การเรียนรู้ค่ะ เริ่มจากการฟังพูดอ่านเขียน คำถามคือ แล้วภาษาแบบไหนล่ะ ที่ใช้ในการสร้างนักเรียนรู้ สร้างความสามารถในการมีวินัยกำกับตัวเอง ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ แม่ๆจะได้คำตอบจากหนังสือเล่มนี้ค่ะ สอง ภาษาส่งผลต่อวิธีคิด วิธีคิดส่งผลต่อการลงมือทำ และการลงมือทำส่งผลต่อผลลัพธ์ทุกๆเรื่องในชีวิตค่ะดังนั้นลูกจะประสบความสำเร็จแบบมีความสุขหรือไม่ ขึ้นอยู่กับว่าพ่อแม่อย่างเราส่งต่อวิธีคิดแบบไหนให้กับลูก และความท้าทายคือเราจะส่งวิธีคิดในแบบที่เราเป็นให้ลูกโดยไม่รู้ตัวด้วยสิ เพราะวิธีคิดฝังตัวอยู่ในระบบจิตใต้สำนึกค่ะ ที่ทำงานโดยโหมดอัตโนมัติ ดังนั้นให้แม่ๆลองสำรวจผลลัพธ์ในชีวิตด้านต่างๆของตัวเอง ไม่ว่าจะการงานการเงินอารมณ์สุขภาพความสัมพันธ์ถ้าผลลัพธ์เรื่องไหนยังไม่เป็นที่พอใจ แม่ต้องมีสติมากๆในการปรับเปลี่ยนตัวเอง ทำให้เห็นเป็นให้ดู เพื่อส่งต่อวิธีคิดที่สอดคล้องกับผลลัพธ์ที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับลูกเราค่ะ และในหนังสือเล่มนี้ แม่ดารวบรวมประโยคเพื่อสร้างวิธีคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset เป็นวิธีคิดหลักๆใหญ่ๆ ที่มีงานวิจัยรองรับแล้วว่า คนที่มีวิธีคิดเติบโต มีแนวโน้มประสบความสำเร็จได้มากกว่าในทุกๆสาขาอาชีพ สาม ภาษาส่งผลต่อจิตใต้สำนึก ข้อเท็จจริงของจิตใต้สำนึกคือ มันคือการบันทึกทุกเรื่องราวที่เด็กคนหนึ่งได้ยินได้ฟังได้สัมผัสได้มีประสบการณ์ตลอดระยะเวลา ศูนย์ถึงสิบสอง ปีแรกของชีวิต หล่อหลอมเป็นตัวตนของเด็กคนนั้นขึ้นมา และกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเชื่อ ความคิด ความกลัว มุมมองที่มีต่อตัวเอง มุมมองที่มีต่อผู้คนสิ่งรอบตัว และสิ่งนี้ขับเคลื่อนชีวิตถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำหนดอารมณ์ความรู้สึก คำพูดและการกระทำของคนคนหนึ่งไปทั้งชีวิต อยากให้ลูกเห็นคุณค่าในตัวเอง มี self-talk อย่างไร ในวันที่เจอกับปัญหาอุปสรรค ทำไมต้องเกิดเรื่องนี้กับเราด้วย หรือไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ ในวันที่ต้องลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ฉันจะทำได้หรอ หรือฉันทำได้แน่ๆ ในวันที่คนดูถูกสบประมาท ใช่ ฉันมันห่วย หรือใครไม่เข้าใจไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ เสียงเหล่านี้พูดกับเราตลอดเวลาทั้งยามหลับและยามตื่นค่ะ อยากให้เสียงนี้ส่งเสริมความสำเร็จของลูก หรือฉุดรั้งพลังใจ ขึ้นกับสิ่งที่พ่อแม่อย่างเราจะโปรแกรมให้ค่ะ สี่ ภาษาคือการตีตรา ทฤษฎีนี้เรียกว่า Label Theory หรือการติดป้าย เหมือนเราติดป้ายข้างกล่องค่ะว่านี่คือของขวัญ มันจะกลายเป็นของขวัญ แต่ถ้าเราติดป้ายว่านี่คือถังขยะ มันจะกลายเป็นถังขยะค่ะ ทฤษฎีนี้ถูกคิดค้นเพื่ออธิบายอาชญากรว่าทำไมการผิดพลาดแค่เสี้ยววินาทีของคนคนหนึ่งทำให้เขากลายเป็นฆาตกรไปทั้งชีวิต ไม่สามารถกลับมาเป็นคนดีได้อีกเหตุผลเพราะว่าเขาถูกภาษาตีตราว่าเป็นฆาตกร นักโทษ คนคุก เห็นอำนาจของการตีตราไหมคะ ถ้าเราไม่มีสติคำพูดของเราที่ย้ำกับลูกบ่อยๆ เช่น หนูอย่าชักช้าอืดอาดนักสิลูก เราน่ะเป็นเด็กดื้อ พูดอะไรไม่ฟังแม่สักที ไม่เห็นต้องอายเลยลูก กล้าๆหน่อยน่า ลูกก็จะเป็นเด็กชักช้า เด็กดื้อ เด็กขี้อาย แก้ไม่หายสมกับคำที่พ่อแม่พูดค่ะ แต่ถ้าเรารู้พลังในการตีตรา เราสามารถใช้สิ่งนี้ในการกำหนดพฤติกรรมดีให้กับลูกได้เลย และหนังสือเสียงเล่มนี้จะบอกวิธีค่ะ ห้า ภาษาคือพลังงาน มีการทดลองนำข้าวที่หุงสุกนะคะ แยกใส่กระปุกปิดฝา กระปุกที่หนึ่งพูดว่า ฉันรักเธอจังเลย กระปุกที่สองพูดว่า ฉันเกลียดแกมาก ทำซ้ำแบบนี้เป็นเวลาเกือบสี่สัปดาห์ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกระปุกฉันเกลียดแก ราขึ้นสีดำเน่าเฟะมาก ในขณะที่กระปุกฉันรักเธอ หน้าตาดูดีกว่ามาก ทั้งที่เป็นข้าวที่หุงจากหม้อเดียวกัน หรือการทดลองลักษณะคล้ายกันกับน้ำค่ะ เมื่อนำน้ำที่พูดด้วยคำว่าขอบคุณ ฉันรักเธอ หรือคำพูดบวกๆ มาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ จะเห็นเป็นผลึกที่งดงามมากๆในขณะที่คำพูดลบๆ เช่น แกมันโง่ ฉันละปวดหัวกับแกจริงๆ ผลึกน้ำดูหงิกงอหน้าขยักแขยงที่สุด สิ่งนี้สรุปได้ว่า ภาษาบวกมีพลังงานบวก สร้างสรรค์สิ่งสวยงามค่ะ ภาษาลบมีพลังงานลบ ทำลายล้าง ดังนั้นอยากให้พลังกายพลังใจพลังชีวิตในตัวลูกเราเป็นยังไงสดใสเต็มเปี่ยมพร้อมออกผจญภัย หรือหดหู่อ่อนกำลัง ยังไม่ทันเผชิญโลกก็หมดแรงซะแล้ว มาฝึกฝนการใช้ภาษาให้คำพูดของพ่อแม่เป็นวาจาสิทธิ์ สร้างสรรค์สิ่งดีให้เกิดขึ้นกับลูกได้ดั่งใจนึกกันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่หนังสือเสียง ร้อยประโยคเนรมิตชีวิตลูก แม่ดาอยากบอกว่าลูกๆของพ่อแม่ทุกคนที่มีหนังสือเล่มนี้ พวกเขาโชคดีมากๆค่ะ